โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆหาเงินฟรีจากแอปบนมือถือกันนะครับ ซึ่งแอปที่ผมจะหยิบมารีวิวในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า c a s i นะครับ เป็นแอปแนวอ่านข่าวนะครับ เก็บสะสมเหรียญไปแลกเป็นเงินเข้า wallet นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครหรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มี wallet มาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดซองอั่งเปา wallet ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็รับชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ โอเคสำหรับแอปนี้เนาะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะครับ แล้วยังไม่มีเหรียญตรงนี้นะครับเนี่ยเหรียญตรงนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เนาะเพื่อนๆสามารถไปที่เมนูใส่รหัสเชิญนะครับ แล้วก็ทำการกรอกรหัสเชิญที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนี้เพื่อนๆกรอกเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเหรียญฟรีคนละ 8,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้เฉพาะ ผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับ การถอนเงินมันสามารถถอนเข้าอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรากดไปที่ถอนเงินตรงนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ แอปนี้สามารถถอนได้ 3 ช่องทางเนาะ ก็จะเป็นการถอนเงินเข้า True Money Wallet PayPal กับเติมเงินมือถือนะครับ ซึ่งถ้าเป็น True Money Wallet เนี่ย เราจะต้องมีเหรียญขั้นต่ำอยู่ที่ 375,000 เหรียญนะครับ สามารถแลกเป็นเงินเข้า wallet ได้ 150 บาทเนาะ สูงสุดต่อการแลกครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ 1,200,000 เหรียญนะครับ ส่วนต่อไป PayPal อันนี้ก็ 100 บาทจะใช้ 250,000 เหรียญนะครับ 200 บาทจะใช้ 500,000 เหรียญนะครับ จะถูกกว่า wallet นิดหนึ่งนะครับ ส่วนค่าโทรตรงนี้ก็จะถูกกว่า wallet เหมือนกัน ก็คือการแลกขั้นต่ำจะอยู่ที่ 100 บาทนะครับ แล้วก็ใช้เหรียญอยู่แค่ 250,000 เหรียญเท่านั้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวทีนี้เนาะ เดี๋ยวผมพามาดูกิจกรรมแจกเงินนะครับ ที่ทางแอปเขาจัดขึ้นในตอนนี้นะครับ กิจกรรมนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยใครที่เชิญเพื่อนติดอันดับ1นะครับของทางตัวแอปเขาเนี่ยเขาจะแจกเงินรางวัล 180 ดอลลาร์เลยนะครับ ตีเป็นเงินก็ประมาณ 5-6,000 บาทเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเนาะ ก็จะแจกอยู่ที่10 อันดับแรกนะครับเนี่ยเราสามารถลองเลื่อนมาดูได้นะครับ ก็ในนี้เนี่ยมันเหมือนมันจะตันที่100นะครับแต่ว่าตรงกฎกติกาเนี่ยเขาสิ้นสุดอยู่ที่อันดับที่9นะครับจะได้รับ6ดอลลาร์เนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าอันดับที่9ลงไปเนี่ยจะยังได้รับเงินรางวัลอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยก็ให้รีบมาทำนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เขาจัดขึ้นตั้งแต่วันที่9นะครับถึงวันที่20เดือนมีนาคมเนาะก็ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อนๆก็นำรหัสเชิญของตัวเองตรงนี้เลยนะครับไปแนะนำต่อเนาะเวลามีคนเขามาดาวน์โหลดแอปนะครับเพื่อนๆก็ให้เขากรอกรหัสเชิญตรงนี้เนาะเพื่อนๆก็จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับนอกจากจะได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับในส่วนของเหรียญด้วยนะครับผมซึ่งนี่การเชิญเพื่อนแต่ละคนก็จะได้รับเหรียญตามนี้เนาะสูงสุดต่อ1คนเนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 เหรียญนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยเขาทำการล็อกอินเข้ามาครบ3วัน7วันหรือเปล่านะครับถ้าครบเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้เลยนะครับนี่ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ถนัดด้านการเชิญเพื่อนสามารถทำเองก็ได้นะครับแอปนี้สามารถเล่นเองก็ได้เนาะนี่กดไปที่เมนูมุมขวาบนตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการหาเหรียญจากการดูวิดีโอดูโฆษณาอะไรต่างๆนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยเราสามารถหาเงินได้หลากหลายช่องทางเนาะไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับการอ่านข่าวการดูวิดีโอดูโฆษณาการดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งมันไม่ได้จำกัดเฉพาะว่า สายเชิญเพื่อนเท่านั้นถึงจะเล่นได้นะครับสายฟรีก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าสายฟรีเนี่ยจะหาเหรียญหรือว่าแต้มเนี่ยได้ช้ากว่าสายเชิญเพื่อนเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้เนาะนี่เราก็กดมาดูข้อเสนอตรงนี้เนี่ยกดเช็คอินก็ได้นะครับเช็คอินก็ได้รับเหรียญเหมือนกันเนาะนี่นะครับ หลังจากเช็คอินเสร็จมันก็จะมีเป็นโฆษณาโผล่มาแบบนี้แหละนะครับก็ให้เราทำการรอสักนิดนึงเนาะ มันมีกดข้ามได้เราก็กดข้ามไปนะครับนี่นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีหมวดหมู่ให้ทำเยอะแยะอันนี้จะเป็นการทำแบบทดสอบหรือว่าควิซนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปทำเพื่อรับ250คะแนนได้นี่มีหมุนวงล้อเนี่ยเราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับอันไหนที่กดได้ก็กดนะครับนี่ อันนี้ผมก็สามารถเข้ามากดได้อยู่ที่วันละ10ครั้งเนาะเนี่ยซึ่งการหมุนวงล้อแต่ละครั้งเราก็ได้รับเหรียญด้วยนะครับ ต่อไปมีอะไรอีกมีการลองดาวน์โหลดแอปและเกมนะครับนี่เราลองกดเข้ามาดูนะครับว่าเราสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งไอแอปพวกนี้เนี่ย เราจะต้องผ่านเงื่อนไขนะครับก็คือดาวน์โหลดแล้วก็เล่นตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเท่านั้นนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ได้รับแต้มนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพวกนี้เนาะแล้วก็นอกจากนี้นะก็จะเป็น นี่นะครับ จะเป็นการอ่านข่าวนะครับนี่เราก็เลือกข่าวที่เราอยากจะอ่านเนาะนี่กดเข้ามาปุ๊บ เราก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นหลอดตรงนี้นะมันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเราก็รอให้หลอดตรงนี้เนี่ยมันวิ่งเต็มหลอดเราก็กดรับเหรียญได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเงินคร่าวๆสำหรับแอปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่รู้จักกับแอปนี้ก็ลองดาวน์โหลดไปติดเครื่องดูได้นะครับถือว่าไม่เสียหายอะไรเนาะเป็นแอปฟรีแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องเสียเงินเสียอะไรด้วยนะครับสามารถถอนเงินเข้า wallet ได้ถอนเงินเข้า PayPal ได้เติมเงินมือถือก็ได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับแอป Catsai แอปนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแจก wallet สักนิดนึงแล้วกันนะครับผมแจกประมาณ74 บาทเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับซึ่งคลิปนี้ผมตั้งคนไว้ที่50 คนเป็นแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับตามนี้เลยนะครับยอดซองอั่งเปาเนี่ยอยู่ที่74 บาทนะครับกติกานะครับในการรับซองอั่งเปา True Money Wallet ตรงนี้เนาะก็ข้อ 1 เลยนะครับให้เพื่อนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับข้อที่2นะครับก็คือหลังจากที่คลิปนี้นะครับมียอดกดไลค์ถึง74ไลค์นะครับเพื่อนๆเนี่ยฝากเพื่อนๆนะครับช่วยมาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะนำลิงก์ซองตรงนี้นะครับไปแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็ฝากรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมแจกซองอั่งเปา True Money Wallet แบบนี้เนาะเพราะว่าผมเนี่ยแจกซองแบบนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะครับก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ